Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ ธีรรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บอกเขาตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับเที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระและชัดเจนอย่าลืมกดเข้ามาใน YouTube และ Facebook นะครับ ตอนขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่ จุดบ้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบและชมกิจกรรมวันนี้ เป็นวันเกิด ของท่านเสรีนะครับ หรือพี่ตู่ของเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมบรรยากาศดีๆมีสาระและชัดเจนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เมื่อวันอังคารที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2567 ที่บ้านพักท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสจัดงานคล้ายวันเกิดให้กับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย มีสมาชิกพรรคบุคคลผู้นับถือและผู้ให้ความเคารพรักท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสร่วมแสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 76 ปี ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหรือวีรบุรุษนาแกผู้ผ่านมรสุมเดือดนับครั้งไม่ถ้วน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จบจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 8 โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 24 เริ่มชีวิตราชการในพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดนครพนมโดยมีบทบาทการปราบปรามคอมมิวนิสต์จนได้รับการยกย่องว่าวีรบุรุษนาแกจากนั้นในสมัยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจถูกส่งไปช่วยราชการที่ตำรวจภูธรภาค 2 ได้จับกุมนายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะในคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะที่เขาไม้แก้วจนศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกกำนันเปาะ จนกระทั่งในช่วงรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรถูกรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ในขณะนั้น นั่งอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษาสบ10จนมีคำสั่งให้ดำรงตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 แทนพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะที่ถูกย้ายไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เพราะคณะรัฐประหารไม่ไว้วางใจและในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2550 คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.ได้มีตำแหน่งแต่งตั้งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นสมาชิกคมช.ด้วย และในเหตุการณ์ชุมนุมบ้านสี่เสาเทเวศเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการ หรือนปก.พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ในฐานะรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เข้าบัญชาการควบคุมสถานการณ์โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีการประทะกันระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมจนได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายจนกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้ร่วมชุมนุมนปก.ในช่วงนั้นเช่นกัน ต่อมาในสมัยรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ถูกย้ายไปช่วยราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลตำรวจเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน หลังจากการรัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช 2557 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลคสช.อย่างหนักหน่วง จนฝ่ายกฎหมายคสช.ต้องเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามในข้อหาการกระทำที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ กระทั่งการผันตัวเข้าสู่เส้นทางการเมืองระดับชาติโดยบทบาทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยซึ่งนำพาพรรคลงเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคเสรีรวมไทยไม่ได้สสเขตแต่ได้สสบัญชีรายชื่อถึง 10 คน โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทำหน้าที่สสบัญชีรายชื่อเข้าร่วมเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีความโดดเด่นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอย่างดูเด็ดเผ็ดมันรวมทั้งประทะคารมกับสสฝ่ายรัฐบาลหลายครั้งจากนั้นในการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2566 พรรคเสรีรวมไทยได้สสบัญชีรายชื่อ1ที่นั่ง จากการปฏิบัติงานของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสท่านเป็นคนตรงฉินจึงได้ฉายาว่าวีรบุรุษนาแกและมือปราบตรงฉินจึงไม่แปลกที่ผู้คนจะรักและให้ความเคารพท่านและในวันเกิดในครั้งนี้ได้มีผู้เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายจากทุกทิศทั่วแดน
ปฏิรูปตำรวจปฏิรูประบบทั้งนั้นจนตำรวจแม่งนะมีความรู้ความสามารถมาเสริมสวยหน้าพี่หน่อยเอาให้หนุ่มๆเอาสัก40ก็ได้นะ
พวกเราสู้ไหม สู้ไหมดังๆสู้ไหมสู้ไหม
สู้เราต้องทำงานไม่ใช่สู้แล้วก็สู้เฉย
เรา
นะดังนั้นก็ต้องนั่งก็ปล่อยน้ำไปไม่กี่ปีน้ำในที่เจ้าพระยาในคูคลองหนองบึงก็สะอาดหมดกุ้งหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยนะมีอาชีพมีรายได้ขึ้นเยอะแต่เราต้องใช้เงินถ้ามึงเอาไปชิมช็อปใช้คนละครึ่งนะไปกู้มาแจกนะมึงไม่มีทาง
ทุกคน
นิยม
นิลกา มุกดาบุษราคำคม น่าชม
ผู้ชายคนไหนปรบมือมักจะรวยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
You are near, just like me. They long to be.
Traffic Channel TV Online.